ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดลบไปกว่า เจ็ด จุดนะครับ ราคาดัชนีก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด จุดสำหรับเซ็ตอินเด็กซ์วันนี้เองความกังวลในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี จะยังส่งผลกระทบต่อความกดดันของตลาดหรือไม่นะครับ เราพูดคุยกับทางคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณวิกิตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มองดูแนวโน้มของหุ้นไทยวันนี้แล้วพอจะมีปัจจัยไหนที่จะหนุนนำให้ตลาดเนี่ยกลับมาพลิกบวกได้ไหมครับ หรือว่ายังมีความเสี่ยงอยู่ครับ
ถ้ามองจากไอ้เรื่องของพวกตัวปัจจัยแวดล้อมนะครับเราไล่มาอย่างยกตัวอย่างเมื่อวานข่าวดีไม่ว่าจะเป็นวัคซีนในฝั่งของตัว
ครับ
จี เอส เค หรือว่า Sanofi นะก็ไม่ได้ทำให้หุ้นที่มันเชื่อมโยงเนี่ยบวกขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือแม้แต่ข่าวลบก็เหมือนกันนะผมก็คิดว่าไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับในเรื่องของตัวหุ้นไทยสักเท่าไหร่แต่เมื่อวานอย่างในเคสของตัวจีนตรวจสอบสินค้าอเมริกาในส่วนของตัวพวก
อืม
อุปกรณ์แล้วก็ในเรื่องตัวพลาสติกนะที่ใช้ในพวกยานยนต์มันก็ไม่ได้มีผลลบอะไรกับในเรื่องตัวหุ้นโดยรวมนะหุ้นโดยรวมเมื่อวานเนี่ยตัวที่ขึ้นดีกว่าตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
small to mid cap นะหรือว่าหุ้นกลางเล็กลงมาหน่อยนะครับที่เป็นในลักษณะ
ค่ะ
growth stock นะหรือหุ้นที่มีการเติบโตสูงนะครับอย่างผมยกตัวอย่าง
ครับ
Delta Com เจ็ดนะครับหรือจะเป็นในเรื่องตัว
ค่ะ
Global House Carabao เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองแล้วผมคิดว่าตลาดรอบนี้มันคือการพักตัวนะอยู่ในจุดเริ่มต้นของตลาดกระทิงนะครับตลาด
อืม
อืม
ที่มันขึ้นมาจากพันจุดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดกระทิงและการพักตัวก็จะเป็นการพักตัวในตลาดกระทิงตามปกติอันนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าทำไมถึงมองเป็นตลาดกระทิงไปดูในรายงานของเราในเมื่อวานนี้นะฮะในเรื่องตัวกลยุทธ์
ค่ะ
อืม
ประจำสัปดาห์ซึ่งในภาพตลาดเนี่ยผมไม่ได้กังวลอะไรนะครับย่อลงมาก็ต้องซื้อหุ้นนะครับแล้วก็มองหาหุ้นที่ซื้อในสำหรับในรอบนี้เนี่ยนอกเหนือไปจากหุ้นที่เป็นในลักษณะเอ่อ
ครับ
mid to small ในลักษณะ growth stock เพื่อเล่นรอระหว่างตลาดมีการพักตัวในตลาดกระทิงแบบนี้เนี่ยนะหุ้นที่เป็นในลักษณะของการ acquire กิจการหรือ รอบนี้เราจะเริ่มเห็นพวกกลุ่มโรงไฟฟ้าหรือว่ากลุ่มที่เกี่ยวกับพวก renewable เนี่ยมีการ take over กิจการกันค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
อืม
ครับอย่างเมื่อวานบ้านปูก็มีข่าวที่เข้าไปลงทุนในโรงไฟฟ้าที่ต่างประเทศเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
ผมไม่คิดว่าวันนี้อย่างในตัวของ บี ซี พี จี เองก็เป็นหนึ่งในโรงไฟฟ้าที่น่าจับตามองนะครับเขาก็เป็นตัวนำอยู่แล้วใน sector ที่เป็นพวก renewable energy แล้วก็คิดว่าในตัวของโรงไฟฟ้าอย่างตัว บี ซี พี จี เองเนี่ยถ้าย่อลงมาก็น่าสนใจในการเข้ารับนะครับวันนี้จะเป็นหุ้นแนะนำเลยแหละนะสำหรับในเรื่องของตัวโรงไฟฟ้าที่ดูแล้วยังค่อนข้าง lag นะใน sector ที่เป็นพวกตัว renewable นะครับนอกเหนือไปจากนี้นะในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมนะตลาดโลกเนี่ยที่ค่อนข้างเป็นบวกนะครับอย่างในตัว
ครับ
ไอ เอส เอ็ม หรือว่าดัชนีภาคการผลิตในอเมริกาที่ออกมาเนี่ย ห้าสิบสี่จุดสอง นะดีกว่าที่คาดเยอะมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
พี เอ็ม ไอ ฝั่งยุโรปก็ดีกว่าคาดด้วยนะเพราะฉะนั้นหุ้นที่มันเกี่ยวกับพวก global related เนี่ยรอบนี้ก็น่าจะยังคงขึ้นดีกว่าตลาดถามว่าถ้าจะเล่นกลุ่มนี้แนะนำอะไรแนะนำเป็นโรงกลั่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
โรงกลั่นก็อาจจะเน้นไปในพวกตัวของ เบนซีนหรือว่าจะเป็นพวกแก๊สโซลีนนะง่ายๆก็คือพวกตัว เอส โซ เอส พี อาร์ ซี หรือจะเล่นดีเซลแคก็ได้นะครับอย่างตัวไทยออยล์ก็ขึ้นหน้า ค่าการกลั่นเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขึ้นได้ดีนะครับสำหรับในเรื่องของตัวดีเซล crack ก็โดยรวมเนี่ยแนะนำเป็นในลักษณะหุ้นที่สะสมนะฮะเลือกซื้อนะครับวันนี้แนะนำก็มี บี ซี พี จี เอส พี อาร์ ซี น่าจะเป็นตัว lead ในตัวโรงกลั่นไปนะครับ
ค่ะ ในกลุ่มการท่องเที่ยวเองดูเหมือนว่าตอนนี้ก็มีความหวังเหมือนกันว่าจะมีการโยกงบนะคะ มาช่วยเรื่องฟื้นฟูการท่องเที่ยวตรงนี้อีกหรือเปล่าเนี่ยกลุ่มต่างๆเหล่านี้จะได้รับอานิสงส์เพิ่มอีกไหมคะ
ได้ครับแล้วก็ย่อมาก็สะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวท่องเที่ยวสายการบินการท่าอากาศยานนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวของพรบโยกงบที่มันเขาเรียกว่าแฮงไปในช่วงก่อนหน้าเพราะว่าสุญญากาศทางการเมืองและ
อืม ค่ะ
ครับ
รอการปรับคณะรัฐมนตรีผมเข้าใจว่าในตัวของโผคณะรัฐมนตรีชุดใหม่น่าจะนิ่งแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการประกาศลงมาแล้วก็ทูลเกล้าแล้วก็มีการ
ค่ะ
แต่งตั้งลงมาเนี่ยนะผมเชื่อว่าในเรื่องตัวนโยบายต่างๆที่มันแฮงอยู่เนี่ยน่าจะเดินหน้าได้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นพวกท่องเที่ยวโรงแรมสายการบินต่างๆสะสมไว้ครับมองในภาพของตัวระยะยาวยังคิดว่าน่าจะขึ้นแล้วก็ราคาที่มันย่อลงมาก็เป็นโอกาสที่ดีในการสะสมในกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับอย่าง เอ โอ ที ขณะนี้หลายคนอาจมีคำถามนะครับเรื่องของแนวโน้มรายได้ภาวะขาดทุนที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยรวมถึงเรื่องของแนวโน้มการเติบโตของภาคธุรกิจท่องเที่ยวที่อาจจะยังต้องรอต่อไปเนี่ยระดับราคาที่เหมาะสมสำหรับการเข้ารับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
อืมถ้าถามว่าระดับราคาเหมาะสมผมคิดว่าถ้าดูจากในเรื่องของไอ้ตัวระดับราคาเหมาะสมปัจจุบันเนี่ยราคามัน discount กับไอ้ตัวของ fair value เราก็ในระดับพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าจะเริ่มสะสมลงมาตั้งแต่ สี่สิบเก้า ลงมาถึง สี่สิบหก
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจเข้าสะสมในทางเทคนิคด้วยนะแล้วก็คิดว่าไอ้ตัว impact ที่มันเกิดขึ้นจากข่าวนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไอ้ตัวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการ ไอ้ duty free ที่เมื่อวานเนี่ยนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
อืม
หลักๆเลยเนี่ยมัน impact กับในเรื่องของตัว bottom line ของ earning เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าในเรื่องของตัว
ครับ
เอ โอ ที เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีนะถ้าราคาย่อลงมาตามแนวรับที่มองนะก็น่าสะสมสำหรับเรื่องของการลงทุนในระยะยาวได้นะครับ
ครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนครับขอบคุณมากครับคุณวิกิต
อืม
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ